แต่ถ้าลูกค้าจะชอบเบสหนักๆ อีกสไตล์หนึ่งจะเป็นตู้ทรง BV เป็นหน้าตาอย่างเงี้ย อันนี้แต่ตัวนี้เป็น 15 นะ ถ้าลูกค้าชอบหนักๆ ลูกค้าก็เปลี่ยนได้ราคาเดียวกัน แต่ถ้าลูกค้าจะชอบ mix ตัวที่ขยายเป็นช่องเยอะขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะวัตต์เท่ากัน 2,000 วัตต์เท่ากัน รับประกัน 1 ปี เหมือนกันหมดหมดเลยกันแล้วรับประกัน 1 ปีเหมือนกันเลย เพียงแค่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น 12 ช่อง อันนี้จะเป็น 8 ช่องนะขนาดนะลูกค้าขนาดก็ต่างกัน แต่ลูกค้าต้องเพิ่มตังค์1,000 บาทนะเฮียต้อยถือว่าคุ้มก็ถ้าลูกค้าไปเล่นดนตรีอะไรพวกเนี้ยช่องเยอะๆก็มีเหลือไว้ก็ดี ในชุด 26,900 ลูกค้าจะได้แถมสมารินตัวเนี้ยสมารินตัวเนี้ยก็คือเห็นข้างนอกเขาขายกัน 400-500 บาทเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรก็โรงงานก็จะแถมให้ลูกค้าไป 1 อันนะโรงงานก็จะแถมลูกค้าไปให้1อัน อย่างซ้ายมือก็เป็น 15 ตัวนี้ก็จะเล็กลงมา 1,500 วัตต์ชุด power mix นะเป็น 10 ดอก 15 ดอก 15 ตัวนี้จะเป็นออเดอร์6ตัวนี้จะเป็นโครงปั๊มนะ